ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับที่มารับชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หกครับ อ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมครับ มื้อนี้ลมดีแห้งครับนี่ครับลมดีครับแต่บ่ฮู้ว่าลมบนสิดีบ่เนาะครับแต่ลมล่างดีแห้งครับลมอยู่หัดเช้าครับผม ครับมื้อนี้ผมก็ถือโอกาสดีๆครับ มาเรียนวาล์วตัวใหม่ครับขนาดสองเมตรครับตัวนี้ครับผม สำหรับวาล์วตัวนี้ผมก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัด อ่ากรมกรมกลาไสนะครับเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไปเล่นครับ อ่าพี่เพิ่นเป็นทหารเนาะครับเนาะจำบ่ผิดนะ พี่พี่จ้าเม่งนะครับเนาะ กันเว้าซื่อผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับครับมื้อนี้ก็มาเรียนครับสองเมตรครับตัวนี้สายดันแน่นอนครับผมครับขนาดใบสิบสี่มิลนะครับสำหรับใครอยากฟังเสียงหมูเฒ่าต้องใบนี้เลยครับคันหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับแต่ว่าสองเมตรครับก็อีกตัวหนึงครับตัวนี้ครับสำหรับวาล์วตัวนี้นี่ ก็ผ่านขึ้นมาแล้วประมาณ สามสี่ ขึ้นครับนี่ครับเจ้าของวาล์วครับผมครับจันไฟครับทีมงานสองห้องสองข้าวก็เป็นหนุ่มหน้ามนคนกุดขปุ้นครับผมก็ไอหนุ่มหน้ามนคนลุ่มห้วยน้ำจระเมียครับผม ครับสำหรับวาล์วตัวนี้นะครับสวัสดีครับทุกคนครับวาล์วตัวนี้ก็ยังบ่มีเจ้าของนะครับถามว่าขึ้นดีบ่ครับผมบอกเลยว่าถ้าผ่านสายตาผมนี่ก็คือว่าขึ้นดีครับผม ขึ้นดีเลยครับวาล์วตัวนี้ครับ อยู่หอดเศร้าแล้วครับ ทั้งสี่หาขึ้นแล้วครับแต่บ่แม่นงานฝีมือผมนะครับอยากรู้ว่าครับเป็นงานฝีมือไผครับนี่ครับ ครับจันไฟครับผมนี่ครับจีลั่นสองตัวครับ สิมาแข่งสนุกกันครับว่าสนุกไผสิดังมวนดังแห้งกว่ากันครับมื้อเลี้ยงเนาะครับเนาะแต่ก็ย่านได้หลีกทางให้เพิ่นอยู่ใบนั่นฟังเมื่อคืนนี้
ของแท้กันอยู่
<laughs> อ่ะ
ไปนี่สุดยอดอยู่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายครับผมสั่งสนุมาเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวผมสิจัดการให้นะครับตามคิวเนาะพี่เนาะครับพี่บาทอ่ะ ถือให้นะข้าวหนึ่งเดี๋ยว ไปหางก่อน
หนาว
มันก็ไทยมันอีกที่มัน
เอาบ่ อู้ลมคือดีแต่ป่ะ
ลมดี
ครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับ กด ซับสไครบ์ครับ มื้อนี้มีวาแลนทั้งตัว คิดว่าน่าจะมี อยู่สองตัวเนาะ เมื่อคืนนี้เรียนมาตัวหนึ่งเนี่ยครับขาดครับเมื่อคืนมาจุฬาครับ ขาดเรียบร้อยครับตัวหนึ่งครับผมกะ ไข่อยู่ครับไปนั่มพ่อนะครับเนาะก็ดีอกดีใจหลายอยู่ครับ กำลังผูกเสียงนะครับ
วู้ลมแห้งเลยว่ะ
ลมเพียงบ่
แห้งอยู่เด้ ดึงอยู่บ่เนาะ
ฮะ อิหยัง เป็นไฟเบาบ่ เฮ้
เครื่องบินน่ะ
แมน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 
เป็นบ่
เขาเรียนในผลมั้ง
ว่าแม่นบ่ก็ไปไกลแต่กูว่าเครื่องบิน
บ่เขาเรียนฟังพัดแต่มันใหญ่เด้
โอ้บ่
แมน กลางเต็นท์กลางยังนอนมาจากแล้วบางสนุกมันมวน ครับ กำลังปลูกนะครับ นะครับ เดี๋ยวจิ
เขียงเสียอยู่นี่
ยันว่าตัวเองก็ยันว่ามันขาดอีกแล้ว กันเอาสามสิบห้ามิลมามันใหญ่โพด
บ่ว่าแล้ว
กันเอาเบอร์สองเบอร์สามมาย่านขาดเพราะมันขี่แข็ง
จักเมียดนี่ เฮ้ย ไม่ได้ดึงอยู่บ่ล่ะ ดึงซอยกันเดี๋ยวก็บักนก จันทบุรีลมบนนี่ แม่นบ่ครับ <laughs> อยู่นี่ลมแบบแห้งเลยครับผม
เดี๋ยวมาชมครับผมนี่ครับสวัสดีครับจันทบุรีล่มหมดเซ็งเลยครับครับผมโอ้อย่ามาอยู่อุบลเลยครับอุบลอีดี ดีทุกมือครับผม ครับหยอกนะครับหยอกครับ ดีทุกมือครับ นี่ครับให้สังเกตมึงครับนี่นี่ครับลมยังพัดใบหญ้าครับอยู่ข้างล่างอำเภอม่วงสามสิบขึ้นแล้วครับผมครับเป็นยังไงครับบอกสู้กันฟังหนะครับอำเภอม่วงนี่ลมดีป่ะครับตอนนี้ครับผม ครับ ชื่อนะ นกข้างนึง นี่ปีแข็งดัน
ร้านหนึ่งร้านลมดี
ผู้นึงถือแบบนี้เด้อ ผู้นึงถือแบบ
ที่ไว้อยู่บัดนี้ มึงถือเดี๋ยวกูสิเดี๋ยวกูสิแดนเองกูแดนอันกูกูจะเรียนง่าย
ครับ
ว่า
เดี๋ยวมึงครับสองเมตรครับผมไป
เอาอีก
เอาไปเด้อ ครับผม โอ้ครับ
เกือบ นี่ละมันจะของแต่จะไปเลี้ยงกับพ่อด้วยหรอบอก
ครับผมอยากได้สนูมาเหรียญล่มนอกจังครับ ครับผมได้ครับพี่ได้ครับปล่อยแล้วครับสามตัวครับโอ้ยครับล่มดีบ่ครับพี่ครับ ครับ จะดึงแบบนั้นดึงเสื้อเออดึงเสื้อบ่ต้องย่างไป ครับผม โอ้ยเกือบหัก โอ้ยตำลัก ครับผม นี่กำลังเรียนครับผมสำหรับบุญทลิกล่มเงียบกิบครับแมนครับผมแนะนำนะครับล่มลางอาจจะเงียบครับแต่ล่มบนนี่ดีมากนะครับอยู่เขตอุบลนะครับเนาะ ครับ วัดที่ล่มบนครับอย่าวัดที่ล่มลางนะครับเด้อขันล่มเบาๆเนี่ยจักหน่อยนี่แล่นขึ้นแน่นอนครับอยู่อุบลครับเพราะว่าล่มบนนี่จะดีครับผมล่มลางสีบ่ค่อยแห้งมันจะพิษกันแห้งครับ ครับ ลมดีทั้งคืนครับผมตัวนี้ก็เป็นใบโตสิบสี่มิลนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังนะครับสำหรับคนนักเสียงซา เสียงมูเถาด้วยครับ เดี๋ยวจัดให้มึงแน่นอนครับผม ครับ สำหรับใครอยากได้เบาสนุกสนใจเบาหรือสนูนี่ก็สั่งเข้ามาได้นะครับแต่ ขอบริงงานครับผม ใจเย็นๆนะครับเนาะ ครับนะครับบานี้ผมขออนุญาตตั้งเนื้อสีแดงเลยเด้อครับบานี้ ตั้งกล่องข้าวหนึ่งครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องครับ เอาบ่เอาบ่ เอา ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปหาเพื่อนก่อนครับย่านดึงบ่อยู่ ครับผม อยู่จันทบุรีปล่อยหมดแม็กเลยครับล่วงดับ ครับ สนูดังแห้งครับอำเภอเมืองครับผมสุดยอดครับพี่ครับสุดยอดครับจวดจวดครับผม ครับ แสดงว่าต้องเล่นเชือกเหย้าแม่นครับเล่นเชือกเหย้านะครับผมแนะนำครับให้ปล่อยประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรขึ้นเลยครับ สิบ่ได้ไปอยู่บน <laughs> มาครับมาครับมาเรียนว่าน้ำกันครับผม ครับเดี๋ยวสิขึ้นไปเมืองข้างบนนะครับ สวัสดีครับทุกคน ลมดีปะ ฟังเสียงสนุกครับพี่น้อง นี่ครับเขาเรียนว่าวตัวนี้แล้วปุ๊บสองเมตรครับผมก็จะมาเรียนว่าวตัวนี้อีกต่อนะครับตัวนี้ก็เป็นว่าวสร้างไฟครับผมแต่ยังบ่มีเจ้าของนะครับ ทานขึ้นมาละ ทั้งเบิด สี่ขึ้นครับ ดึงไปปลูกทั้งเลย
ไว้บนได้นอก
เบิดเลย
ไปได้นอกแล้วไปเลย เอาจับไป ถือร่วมมาได้นี่จับไปจับไปจับไป
เอียงบ่เลยเฮ้ย
โอ้ยยางนิ่ง แบบนิ่งเลย
โอ้ยแล้วมั่งมันผัดมือมันเด้
ปล่อยยังฉี่เลยบ่
อ้วนจบเติบอยู่เด้นี่
เอาจะไปไกลๆอีกเนาะจะไป
ตัวยังไปเลย
ยังยังมึงก็ยังไปกูไล่ออกไป
เออขึ้นเทิงเลยไปยังไม่รู้ไหมเพื่อน พี่พี่พี่มึงทางไงดี โอ้ยหนอ
ว่างกึดอยู่เลย
ครับ นี่ครับเออใจเย็น ครับครับดังดีขนาดครับสุดยอดครับครับกำลังปล่อยนะครับตอนนี้ใส่เสือกสายพานครับปกติก็ใส่เสือกธรรมดาครับมื้อนี้ใส่เสือกสายพานเพราะว่าผมเรียนวานตัวตัว เพราะว่ามื้อนี้ผมเรียนวาวตัวใหญ่ครับเรียนวาวสองเมตรย่านวาวขาดนะครับเมื่อคืนนี้ก็ขาดไปตัวนึงครับฟังนี่ฟังนี่นกนกปลูกนี่ เมื่อคืนนี้ขาดไปตัวนึงนะครับพี่น้องครับ อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาเลยเต็มแล้ว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ดึงดึงลงไปก่อน นี่นี่นี่ดึงมาปลูกนี่ก่อน เมื่อคืนขาดไปตัวหนึ่งครับใส่เสือก สองจุดห้า มิลครับ ถือกล่องไป เออดึงไล่ไปอีกไล่ไปอีก พ่อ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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปลูกก่อนปลูกก่อน บ่ขาดแน่นอนครับคันบ่คนตัดแม่นบ่ <laughs> โอเคโอเค เอาได้ครับพี่น้องฟังเสียงนะครับอันนี้ อืม มีสองตา ขึ้นเรียบร้อยครับ ฟังเสียงธนูครับ ใบสิบสี่มิลครับผม ใบยาวร้อยยี่สิบขั้นร้อยเก้าสิบครับ สำหรับไผมักเสียง สำหรับไผมักเสียงซาครับผมตรงใบนี้เพราะว่าเสียงซานี่ทำนองก็ตรงด้วยขั้นยาวครับขั้นยาวก็เสียงซาตามตามขนาดตามใบนะครับเนาะ อู้ลมดีแห้งครับ ลมดีมากๆเลยครับ เต็มสิบให้ประมาณจัก จักเก่าครับตอนนี้อยู่บนนะครับเนาะ ประมาณ แปดจุดห้า ครับถือว่าลมดีใส่ได้เลยครับ ว่าขึ้นสั้นครับประมาณ แปดสิบองศาครับ นี่ครับ ประมาณแปดสิบองศาครับคงไม่ถึงแปดสิบห้าครับโดยประมาณวัดจากสายตานะประมาณแปดสิบองศานะครับ เดี๋ยวไปเรียนอีกตัวหนึ่งครับ ฟังเสียงสนูไปก่อนนะครับ ของผีจามิงนะครับของผีจาเพิ่นครับเพิ่นเป็น น่าจะเป็นทหารนะครับ ขนาดสองเมตรครับผม เฮ็ดตามใบสั่งเลยครับ แต่พี่เพิ่นก็สั่งมาประมาณเป็นเดือนแล้วครับ บ่ถึงเดือนครับก็ ก็พอมีเวลาเฮ็ดให้เนาะครับเนาะผมก็เฮ็ดให้ครับ ครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดงานหลายอย่างครับผมอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ ครับ ผมมักครับครับขอบคุณหลายๆครับผมครับ ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับทุกกำลังใจที่เขามารับชมครับผมที่ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาติดตามช่อง YouTube ผมนำนะครับ คนติดตาม แปดพันสองร้อย คนแล้วครับตอนนี้ครับ กะ เกินเกิน เกินที่จะของขาดไปหลายครับผมได้รับได้รับ ได้รับผลตอบรับที่ดีมากเลยครับ เพจกะสาม สามพันสามครับช่อง YouTube แปดพันสอง นะครับนี่ครับ ว่าวช่างไฟนะครับ สำหรับว่าวตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ผ่านขึ้นมาสี่ขึ้นแล้วครับผมสำหรับว่าวตัวนี้นะครับเนาะสอดแจ้งทุกมือครับ เดี๋ยวสิมันเฮ้ยฟังนี่บ่ได้เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนดีวะ
บ่บ่ เปลี่ยนฟังเดี๋ยวบ่ไปหยัง
<laughs> อ่าจัดจัด โอ้แต่ผมบอกเลยว่าธนูเพิ่นนี่แจ๋วแห้งครับนี่ ครับ
ไป
ไป อาทิตย์หน้าลมดีครับแม่นครับ ลมอยู่อุบลนี่สิมาเรื่อยๆนะครับย่ำจะมาเรื่อยๆครับแต่ คันมันมีคำว่าแต่มามาขันกลางคือสิดีเนาะ ชีวิตคนเฮาเนาะแต่ลมสิมารอบเด็กครับผมประมาณสองทุ่มสามทุ่มครับแลนแต่ก็สอดแจ้งครับ ช่วงนี้ไผแลนวาวอยู่เขตอุบลนะครับจะเป็นช่วงที่ว่าลมที่ดีแห้งครับผมดีจังใดก็คือว่า ลมสม่ำเสมอครับบ่แม่นลมกระโชกบ่แม่นลม บางเทื่อลมอาจจะจะแห้งก็จริงครับแต่มันเป็นลมกระโชกลมมาเป็นช่วง แต่ขันผู้ใดแล่นวาวมื้อนี้หรือช่วงนี้ จะเป็นลมที่ดีมากดีมากเลยครับนิ่งครับผมสนูออกเต็มใบครับผม นี่คือเว้าสู่กันฟังครับผม ใช้เสือกปานหลายปานใดครับ สองเมตรเมื่อกี้ครับผมปล่อยไปประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นะครับ เอ้า ขึ้นแล้วครับ โอ้เจ้าเถอะ ธนูหาวครับใบเนี่ยผมบอกเลยว่าว่าจุฬาตัวสีเหลืองธนูดังมวนดังแห้งอีหลีครับ นี่ครับเห็นว่าวอยู่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ไล่ไปประมาณสองร้อยเมตรแล้วครับแต่พอดีไฟผมมันค่อนข้างที่ เห็นหุงครับเพราะว่าไฟเอาไว้ไต่กบครับไต่กบไต่ปูไต่ปลานะครับเนาะ ครับ ไฟตัวนี้สาดเห็นว่าวได้ชัดเจนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเซนใช้เชือกประมาณ สองจุดห้า มิลครับถ้าดีเบอร์สามมิลไปเลย ปูนครับธนูครับ ถอยลงมา เรียนมาว่าจุฬากูวะ ครับ นี่กะ ลมดีป่ะครับ ดีมากๆครับผม โคตรดีเลยครับ สีไล่เงี้ยบ่
ยาวอยู่ดิ
เอาเงี้ยไว้รถยันเสียมัน
เบิดเลยเด้มือกูได้ก็มึง
เบิดเลยบ่
แม่น
มันเหลือหอด
แล้วแต่เทียมเงิน
ครับเบิดคู่นี่ประมาณเกือบ สี่ร้อยห้าสิบเมตรครับ ครับตอนนี้เพิ่นปล่อยไปแล้ว จักเมตรวะ ปล่อยไปแล้วประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรครับเหลืออยู่นี่ประมาณร้อยเมตร ครับตอบแชทผมเนี่ยครับครับผมเดี๋ยวตอบนะครับพี่ครับ ร่มบ้านหนูไม่มีครับผมรอครับรอ อีกอีก อีกประมาณ ยี่สิบเมตร เฮ้ยมันก็ดึงเดี๋ยวใจเย็นมันก็ดึงมาเนี่ยนี่วะ
ผม
โอ้ยเอ๊ะ
ดูเลยดู เก่งเสียงกันเนี่ย
บ่ทันเสียงแหลมดอก
แนะนำอย่าไปเรียนฟังผู้เดียวหนวกหูชิบหาย แบบจูบบ้อง
เก็บเสือกใส่คู่มันพันกันบ่ครับ มันกับมันก็แล้วแต่แต่ม่วนนะครับ ไล่ไปนำไปมันยังบ่พัน แม่งงูมักธนูใบหวายคันธนูใบหวายกูมักมักได้เสียงกระสาบแบบนี้
แม่นแล้ว
ไม่ได้น้อยมันเป็นแนวฟังกว่า เสียงกระสานี่
อันบักนี้ที่บ่ได้นอนนี่
ผูกได้
ปลูกเสมปลูกนี่ก็ได้
ฮะ
ปลูกเส
มึงจะเอามาแล้วดิจิบ่
อยากเรียนอยู่หน่อยแล้ว
แล้วมึงแล้วมึงก็ผูกบนที่
เออปลูกคุณก็ได้มึงจะปลูกเส
มึงจะผูกเองขนาด แล้วมึงแลน
บอกของกูถือแมงไปเรียนผู้รวด ปะ ถือไปเรียนผู้รวด
แล่นได้กับผูกรถ
ปลูกนี่ละนี่
ฮะ
ปลูกก็ปลูกม่วงนี่ก็ได้ตัวนี้ ปลูก
ความไม่ข้างนี่
มันสั้นบ่ล่ะมันจะถือค้างว่ากูได้ไฟขึ้นไปเทิงมัน
บ่เนี่ยผูกเนี่ยนี่
เออปลูกนี่ก็ได้
นี่บ่นี่
ครับปลูกใกล้ๆกันครับเพราะว่าวาวพาดลมมากครับมั่นใจครับผม คือมั่นใจแฟ่ๆใส่กันเลยครับ เออปลูกนะ
อ้าวโหมันปลูกเป็นบ่เลย
เพราะว่ากูยังว่าว่าว่ากูยังแหนมกับสั้นอยู่แล้ว
เออเดี๋ยว เออ
ลมมามือใดครับมาทุกมือครับอุบล
อยู่คันบ่อยู่ก็ขาด
อยู่ดอก เออแบบนิ่งดูมันมันล่มล่มมันเสมอกันนี่สิดอก
ครับ
เอา
ไปเถอะ
ฮะ จะไปเทิงตัวมึงบ่ไปเอามาแล้วบ่
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้ มึงครับมึงเสียงมาเอาครับผม
ถึงเสียงกันเลย
เสียงกันครับ สนูเสียงสาครับกับสนูเสียงกลางครับผมหันเทกันครับ ครับข้อดีของเสียงสาเนี่ยคือว่า ขั้นอ่อนๆก็คือว่าเวลาวาวธนูดังออกนะครับ มันจะดังเสียงดังฟังชัด ครับผม แต่ขันตั้งเสียงกลางนี่ก็ดังม่วนอยู่ครับแต่สีดังบ่เป็นคำซ้ำเสียงสา เสียงสาก็ดังตื้อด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 ื้อเอาง่ายๆครับ คือจังเวลาคนเว้าไวและคนเว้าช้าล่ะครับให้เปรียบเทียบมึง โอเคครับ ค่ำคืนนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะเจอกันมื้ออื่นมื้อหน้าเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่หกครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ถือโอกาสดีๆมาเรียนว่าให้พี่น้องได้ชมกันมื้อนี้นะครับถึงว่าอาจจะดึกเนี่ยครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเฮ็ดว่าวครับกว่าสิแล้วก็ประมาณฮอดดึกเนาะครับเนาะ ครับผมครับ กะ ไว้เจอกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับเนาะว่าจะปล่อยไปฮอดมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวจังว่าจะถือว่าจุฬาโตที่ขาดมาขึ้นมาแลนอีกอยู่ครับอาจจะบ่ได้ทำการไลฟ์สดนะครับเจอกันมื้ออื่นเลยรอบเดียวครับผมสวัสดีครับ